สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไง ไหนลอง test สิ ว่าเข้ามาดูกันหรือยัง อืม มาแล้ว แต่ก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทุกคน กดแชร์ก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ข้าวเที่ยงแบบนี้นะฮะ ก็วันนี้เป็น ASMR แนวใหม่ นะครับผม อันนี้เป็นซอสนะ อ่า แต่ green screen มันดูดสีไปนิดนึงนะฮะ ก็ กิน ไก่ทอด แล้วก็เฟรนช์ฟราย นะครับผม มากินกันสดๆร้อนๆผ่านไลฟ์สดกันเลยนะทุกคน หิวกันหรือยัง หิวกันหรือยัง นี่ มีเครื่องดื่ม วันนี้คือแบบขอ เอ่อ นอกลู่นอกทางนิดนึงนะ ปกติจะแบบกินคลีนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็น cheat day ของผมนะฮะ มีน้ำอัดลมด้วย เต็มที่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมเนี่ย ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย นะครับ แล้วก็ซอส บอกเลยว่าไก่เนี่ยกรอบมากๆเลย เดี๋ยวลอง test เสียงก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะ กรอบๆเลย อืม ผมชอบซอส ผมชอบแบบจิ้มซอสเยอะๆเลยวันนี้แบบขอ นอกลู่นอกทางนิดนึงนะ แต่ว่า เราจะนอกลู่นอกทาง ไม่กินคลีนหนึ่งวันนะ มันจะมี cheat day หนึ่งวัน ก็วันนี้ขอเป็น cheat day ของพ่อบ้านแล้วกันนะครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีคุณนกน้อยนะฮะ สวัสดีคุณอรจีรานะครับ วันนี้ไม่เป็นไร cheat day cheat day เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวิ่งเอานะ อืม อร่อย ปีกไก่ จิ้มกับซอสนะครับ ลองดูไหม ลองดูนะว่าจะฟินขนาดไหนนะ อืม คือกรอบมากครับ อืม ได้เรื่อง อ๋อ ฟินว่ะ นี่เป็นการกินครั้งแรกนะครับ โดยใช้ ASMR นะฮะ การกินนะครับ อืม เป็นไงบ้างครับทุกคน กินข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ อืม อร่อยมากเลยอะนะ ไก่แบบกรอบๆเลยทุกคน อืม เวลากินไก่เนี่ย กินกันแบบไหนบ้างฮะ ของผมจะกินแบบ ไม่ให้เหลือหนังเลยนะ จะไม่ให้เหลือเนื้อเลยจะบอกให้ อืม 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 หมด เกลี้ยง เฟรนช์ฟรายกับซอส ผมชอบจิ้มแบบ เอาทั้งซอสพริก ซอสมะเขือเทศนะฮะ จิ้มแบบรวมกันเลยนะ อืม เฟรนช์ฟรายกรอบมากๆเลยทุกคน อืม อืม สวัสดีพี่กล้วยด้วยนะฮะ สวัสดีคุณรุ่งนภา สวัสดีคุณน้อยนะฮะ อืม โอ้ย อร่อย เผ็ดป่ะ ทำไมซอสพริกมันเผ็ดจังวะ อยากให้ถอดเสื้อกินจริงเหรอ ถอดได้เหรอ อ่ะ เรามาลองดู แบบกรอบๆบ้างนะ นี่ก็น่าจะเป็น ไก่ไม่มีกระดูกนะ หรือมีวะไม่รู้นะ ลองดูจิ้มซอสแบบ อืม เยี่ยมยอด โดยปกติแล้วนะ ผมไม่ได้กินแบบนี้นะทุกคน ผมจะเรียบร้อยกว่านี้นะ แต่ว่าการกินแบบ ASMR นะครับ นี่คือเทคนิคนะ ผมบอกเทคนิคเลย มันจะต้องกินแบบมุมมามนิดนึงนะครับ อาจจะต้องกินเสียงดังนิดนึงนะ แต่โดยปกติแล้ว ไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> โดยปกติแล้วไม่ได้กินมุมมามแบบนี้นะ อืม แต่ไม่กินข้าวเที่ยงเลย อืม อืม อันนี้ไก่ เผ็ดว่ะ อ๋อ มันเป็นไก่เผ็ดเว้ย มันเป็นไก่เผ็ด มันเป็นไก่เผ็ด มันเลยเผ็ด อืม มันเป็นไก่เผ็ด โอ้ย จะจิ้มกับซอสพริกด้วย เลยเผ็ดเข้าไปใหญ่เลย อืม อืม อร่อย อันนี้เป็น เทคนิค เทคนิคของ นัก ASMR เลยนะครับ คือมันจะต้อง กินแบบมุมมามนิดนึงนะครับ โอเผ็ด แต่เผ็ดจริง ไอไอไอกินมุมมามเนี่ย คือ acting นะ แต่เผ็ดเนี่ย เผ็ดจริง มันไม่ไก่เผ็ดอ่ะ อืม กินน้ำก่อน น้ำอัดลม โสุดยอด อืม แต่ส่วนที่ผมชอบที่สุดนะอันนี้เอาตรงๆเลยแบบไม่เฟกเลย ปกติจะกินอกไก่ต้มนะครับทุกวันนะ อกไก่ต้ม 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 อกไก่ปั่นนะครับ วันนี้ขอเป็นกิน น่องไก่ทอดแล้วกันนะครับ ส่วนที่อร่อยที่สุดสำหรับผมนะ ก็คือตรงน่องมันเว้ย นะครับแต่ดูความกรอบของ อ๋อแต่มันเป็นไก่เผ็ดอะ มันมีไก่เผ็ดด้วยอะ เผ็ดมากเลยผมเป็นคนกินไก่เอ้ยกินเผ็ด ไม่เก่งนะครับ อืม กล้องต้องใกล้กว่านี้จริงเหรออืมใช่ ผมลืมไป ศุกร์หน้าแล้วกันนะ ศุกร์หน้าจะจัดแบบ กล้องใกล้ๆนะครับ กว่านี้ นะ เอาแบบซูมๆเลย อันนี้แบบ ไม่ไหวแล้ว จะทำยังไงให้คนดูรู้ว่า มันกรอบวะทุกคน ใช่ ต้องเอากล้องจ่อปากนะโอเค ได้ รอบหน้า ขออภัย ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวรอบหน้าจะเอากล้องมาใกล้ๆนะโอ้เผ็ด โอ้โหเดี๋ยว วันนี้ จัดเต็มกับเรื่องการกิน พรุ่งนี้ ก็ออกกำลังกายชดใช้กรรม นะครับ เออเนาะมันจะต้องแบบอุ้ยขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับ มันจะต้องซูมนะ ให้เห็นถึงความ ชัดเจน อืม มันเป็นไก่เผ็ดอะทุกคน โอ้ย อืมอืม อืม หิวไหมถามจริง อืมอืม เขาเรียกว่า กระดูกอ่อน อื ม เขาเรียกว่าจริงๆอะ ยิ่งเผ็ดนะ <coughs> แล้วก็ยิ่งกินน้ำอัดลมนะ มันยิ่งเผ็ดนะความจริงแล้ว <coughs> อืม ยอด อืม หิวเลยใช่ไหม กินข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ โอ้ รู้สึกผิดกับตัวเองมากเลยอะวันเนี้ย กินแบบอร่อย พอกินเสร็จ ร้องไห้ ร้องไห้ นะอันนี้คือ ไก่เผ็ด โอ้ยไก่เผ็ดขออภัยนะมันเผ็ดจริงๆ อืม เผ็ด อืม อันนี้แพ้ไก่เผ็ดนะ ก็เลยไก่แซ่บไก่แซ่บใช่ไหม ไก่แซ่บไก่แซ่บ อืม แต่ไก่กรอบมาก เขาทอดมาแบบหนังแบบ กรอบสุดๆอ่ะ นะครับ กินแบบมุมมานิดนึงนะทุกคน เพราะเทคนิคเนี่ยมันจะต้องกินแบบมุมมามนะครับ อืมเผ็ด เผ็ดมากอ่ะ อืม สุดยอด เอามา ไก่ไม่มีกระดูกอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เผ็ดมาก ผมจะบอกเลยนะ ทุกๆครั้งที่ผมทำ ASMR นะครับ ผมจะไม่เปิดแอร์ ไม่เปิดพัดลมนะ ตอนนี้นอนร้อนมาก เหงื่อเพียบเลย เพราะว่าเสียงถ้าเปิดแอร์นะครับ เสียงแอร์จะเข้า เปิดพัดลมเสียงก็จะเข้านะครับ ก็เลยจะต้องปิดทุกอย่าง ปิดประตูเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงเข้า ก็จะมีแค่คุณกับผมนะฮะ เสียงทุกอย่างคือเสียงที่เกิดขึ้นจากผมแล้วก็คุณ อืม อืม ชิ้นสุดท้าย อิ่มแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่อิ่ม หรือว่าหิวนะฮะ ก็กินข้าวได้แล้วนะครับ เที่ยงแล้ว โอเค ก็แฮปปี้ข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่กินข้าวเที่ยงนะฮะ ก็อย่าลืมกินข้าวเที่ยงนะครับ ลองเป็นโรคกระเพาะด้วย กินข้าวให้ตรงเวลานะครับผม แล้วก็วันนี้พูดไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ได้กินคลีนนะครับ ก็กินอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกาย รักษาสุขภาพนะครับผม แล้วก็ระวังด้วยนะ เป็นโรคกระเพาะเนี่ยมันทรมานมากๆเลย โอเค จิ้มซอสอะไรครับซอสมะเขือเทศกับซอส ซอสพริกนะครับผสมกันเลยนะ แต่ว่าสีมันสีดูดนะกินสกินมันดูดสีมันก็เลยทำให้ สีมันแปลกๆมันนิดนึงนะก่อน ดูน้องโจกินก็อิ่มแล้ว อืม โอเค โอ้เผ็ดไม่ไหวแล้วขอพักก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ ASMR อาหารละมันจะเป็น ASMR สิบแปดบวกแล้วนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้าจะเป็นอะไรนะครับก็เป็น ASMR การกินแบบนี้แหละแต่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายนะฮะทุกคนเจอกันศุกร์หน้านะครับฝากไว้ด้วยบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ กินน้ำโชว์ก่อนกินน้ำโชว์ก่อน ไปบ๊ายบาย